มารถที่จะถึงได้ รอจนกว่าว่า เขานั้นจะพ้นจากภพภูมิ และก็มาเกิดจุติในโลกมนุษย์ แล้ววันนั้นเนี่ย เขาก็จะได้ตรัสรู้ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ในความรู้สึกของเขาเนี่ยเสียใจอยู่ว่า โลกวิญญาณมันเป็นโลกที่ยาวนาน มันไม่ใช่โลกที่สั้นมันเหมือนกับโลกมนุษย์ อายุขัยแต่ละคน300 ปี500 ปี700 ปี1,000 กว่าปีเนี่ยกว่ามันจะหมดยุคแต่ละยุคแต่ละยุคนี่โอ้โหกินเวลานาน แต่ถึงกระนั้น ถ้ามาพูดคำว่า พระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นมาแล้วสั่งสอนพุทธบริษัทแล้วเนี่ย วิญญาณเหล่านี้เนี่ย เขาก็ไม่อยากติดอยู่ในโลกวัฏฏะสงสารกันหรอก เขาก็พยายามอยากจะกระตือรือร้นออก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น บุญสัมพันธ์ วิบากกรรมเองมันเกี่ยวเนื่อง เลยเป็นเหตุทำให้เขาชั่ว ไม่สามารถเกิดในโลกมนุษย์ได้ทัน ทำให้วิญญาณเหล่านั้นต่างก็เสียใจ บางคนก็ร้องห่มร้องไห้ บางคนก็เป็นทุกข์ เรื่องทั้งหมดนี้เนี่ย หลวงพ่อไปเห็นมา ในขณะที่ว่าไปหาหินสร้างปราสาทนี่แหละสร้างโบสถ์นี่แหละ แต่ว่าเราไปปักรถนี่เนี่ย ในช่วงที่ว่าแดนทิพย์เนี่ย เขามีบุญพระเวท ซึ่งมันก็เป็นเรื่องแปลกนะว่า คำว่าโลกเทวดาหรือว่าโลกบังบดเนี่ย เขามีวัด เขามีพระ เขามีการทำบุญตักบาตรเนี่ยเหมือนกับโลกมนุษย์ยังไงอย่างนั้นเนี่ย วัน8 ค่ำ 15 ค่ำเราไปวัดยังไงเขาก็ไปวัดของเขาอย่างนั้นเช่นเดียวกัน ซึ่งข้อนี้เองหลวงพ่อก็เลยนำออกมาเล่า เพื่อเป็นพุทธานุสติว่า มันมีบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งทำให้เรานั้นเนี่ย ได้มาพิจารณาดูแล้วว่า การมีพุทธศาสนานี่มันไม่ใช่เฉพาะแต่โลกมนุษย์อย่างเดียว โลกภูมิเทวดาเนี่ย หรือว่ารุกขภูมิเนี่ย เขาก็มี ข้อปฏิบัตินี้เนี่ย เหมือนกับมนุษย์ไม่มีผิด เพียงแต่แค่ว่า เราจะมีโอกาสได้ไปเห็นได้ไปสัมผัสได้ไปรับรู้เรื่องราวของเขาได้หรือไม่ จึงได้นำเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟัง เพื่อจะได้นำไปต่อยอดพิจารณากันต่อไปว่า มันเป็นไปได้หรือไม่ จบเพียงแค่เท่านี้ หลายคนเราก็สงสัย แล้วก็ถามกันเกือบจะทุกคนเลยว่า คือ ถ้าเราอ่านตรงๆนี่ก็แทบจะอ่านไม่ถูกหรอกแต่ถ้าหลวงพ่อละบอกนี่ก็จะถูกอยู่ <laughs> เขาเรียกว่าอรหังพุทโธ เขาเรียกว่าเป็นภาษาบาลีอ่ะ คำว่าอรหังพุทโธเนี่ยมีเรื่องเล่าให้ฟัง คือมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย ตัวหลวงพ่อเองเนี่ย คือไปบำเพ็ญอยู่ในถ้ำมืด บำเพ็ญแบบบ้าเนี่ย บ้าไปเลย ทีนี้ พอมันบ้าแล้วจะทำยังไงล่ะ ปรากฏขึ้นมาว่า ไอ้พวกวิญญาณธาตุเป็นแสนเป็นล้านตัวเนี่ย มันเลยคุ้มขาหลวงพ่อ วิญญาณธาตุนี่คืออะไร <coughs> อะไรก็แล้วแต่ นะอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นวิญญาณเนี่ยเขาเรียกวิญญาณธาตุหมด ซึ่งมันเป็นโลกที่ลึกลับมากไอ้วิญญาณธาตุเนี่ยอย่างเวลาพระไปปฏิบัติธรรมเนี่ย มันก็คือการปฏิบัติ แต่ถ้าลองบอกว่าอารมณ์เนี่ย อารมณ์ที่มากระทบพระเนี่ยจริงๆมันก็คืออารมณ์แต่มันยังไม่เป็นรูปร่าง แต่อารมณ์ที่มันเป็นรูปร่างมาอะไรวันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าวิญญาณธาตุ ทีนี้อารมณ์เนี่ยมันร้อยแปดพันประการเนี่ยมันเยอะแยะไปหมด มุ่งหวังอยู่อย่างเดียวก็คือ วิญญาณเหล่านี้ มันมีทั้งดีมันมีทั้งชั่วมันมีทั้งงี่เง่าเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย ปรากฏขึ้นมาว่าวิญญาณเนี่ย มันจะสืบเนื่องมาจากว่าหลวงพ่อเนี่ย ไม่ค่อยมีสติสตังที่สมบูรณ์นี่ หรือว่า มันไม่ได้พิจารณาธรรมนี่ รวบรัดตัดตอนแล้ว เห็นแต่มันร้ายไปหมดนี่ ในใจของหลวงพ่อนั้นมันก็มีสติสตังอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าใจของเราเนี่ยมันถูกเปิดกว้างออกไปไปรับวิญญาณมาก ยิ่งแต่พวกบ้าๆนี่เนี่ยไอ้พวกบ้าๆที่เดินตามถนนเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ได้บ้านะ จริงๆแล้วมาก่อนหลวงพ่อก็เป็นอย่างนั้นแหละก็คือเดินบ้าอยู่ตามถนนนี่แหละเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเนี่ย คือเดินไปเดินมาในปีสองปีนั่นก็เดินไม่อยู่นั่นเลย จนรู้ได้เลยนะว่า จริงๆไอ้คนบ้าๆเนี่ยมันมีโลกของมัน แต่เพียงแต่แค่ว่าโลกคือจิตมันกับวิญญาณเนี่ยมันติดกัน มันติดกันทีนี้วิญญาณที่ว่า วิญญาณเหล่านี้พอมันเข้ามาสู่จิตของเราปั๊บเนี่ยโอ้โห มันสอนเราทุกรูปแบบไปเลย มันก็เล่าเรื่องราวนั่นเล่าเรื่องราวนี้ออกมา จนเป็นเหตุทำให้ ตัวเราเองเนี่ยไม่เป็นตัวของตัวเองเลย วันทั้งวันคืนทั้งคืนนั่งคิดไปแล้ว คิดว่าจะหนีมันได้ยังไง กวัดว่าไอ้จิตของเรานี้เนี่ยโอ้โหมันไปเปิดรับมานี่เต็มๆเลยนะ กลางคืนก็นอนไม่ได้กลางวันก็นอนไม่ได้ มันจะต้องอยู่กับพวกมันเพราะว่าตานี่มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ ก็เลยเป็นเหตุทำให้หลวงพ่อเนี่ยกระเซิงกระเซิงหนีไปนู่นต่างอำเภอ จะมีอยู่คืนหนึ่ง มันทุกข์แล้วทุกข์มันไม่รู้จะทุกข์อีท่าไหนก็นอนคุ้มโป่งอย่างนี้แหละ อยู่ๆ ก็มีโยมอยู่คนหนึ่งเขารู้ว่าเราเนี่ยไม่ฉันอาหารมาหลายวันแล้วแหละ เขาก็เลยเอาน้ำเต้าหู้มาให้ฉันตอนเย็น พอตอนน้ำเต้าหู้เนี่ยมาฉันตอนเย็นก็ไอเราก็กังวลว่าเอ๊ะน้ำเต้าหู้มันจะบาปหรือเปล่าวะ คิดหน้าคิดหลังเลย ฉันได้อยู่อย่างเดียวก็คือกาแฟกับน้ำตาลแค่นั้นแหละ คอฟฟี่เมทก็ฉันไม่ได้ ในขณะที่เรานั่งคิดนอนคิดอยู่อย่างนี้ ปรากฏว่าพระอรหันต์จีกงเนี่ยท่านลอยมา พระอรหันต์จีกงเนี่ยท่านมาเลยท่านลอยมาเลย ลอยมาท่านก็เลยพูดว่าเอ้ยจะพอจะไปสงสัยมันหัวมันทำไม มีอะไรก็ฉันมันไปเถอะกินมันไปอย่าไปยึดมั่นถือมั่นหัวมัน ทำไมเช่นนั้นเนี่ย ไอ้โลกของความยึดถือเนี่ยมันจะไม่สลาย ไอ้ที่มันตามมาจริงๆเนี่ยไอ้วิญญาณธาตุที่มันตามมาจริงๆเนี่ย มันตามมาเพราะว่าเรามีบุพกรรมกับมัน นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ ว่าจะมาเป็นอรหันต์ที่โกงเนี่ยพระผู้ปล่อยวางได้แล้วเนี่ยมันบ้าขนาดไหนชีวิตเนี่ย มันจะต้อง คือยิ่งดียิ่งบ้ายิ่งดียิ่งทุกข์ ยิ่งดีมันก็ว่ายิ่งมีมารมาผจญ ปล่อยวางมันไปเลย กินกินมันไป อะไรก็อย่าให้หัวมันดีสักอย่าง พอพูดอยู่แค่นี้ขึ้นมาแล้วไอ้ขณะที่เราบ้าเนี่ย เพราะแต่พระอรหันต์จีโกงเนี่ยท่านลอยมาเลย ลอยมาปั๊บเราก็มาฉันเราก็เลยถามว่า หลวงพ่อว่าเงี้ยหลวงพ่อฉันว่าฉันได้นี่ว่าฉันไปเลยฉันไปอย่างเงี้ย เขาให้มาก็กินมันไปเลยอย่าไปสนใจ เราก็เลยเอาไอ้หลอดเนี่ยแทงถุงยางเนี่ยแทงถุงยาง ไอ้ถุงยางน้ำเต้าหู้อ่ะ แล้วก็ดูด พอดูดไปดูดมาดูดจนหมดแค่นั้นแหละ แล้วก็โอ้อิ่มได้สบายด้วย หิวก็ไม่หิว สบายท้องแล้วแหละเรา ปรากฏว่าบนหัวของเราตรงนี้ก็หน้าผากเนี่ยมันสว่างขึ้นมา พอมันสว่างปุ๊บขึ้นมาปั๊บมันมีตัวหนังสือเนี่ยเขียนว่าอรหังพุทโธเนี่ย ปรากฏขึ้นอยู่กับหน้าผาก พอปรากฏขึ้นอยู่กับหน้าผากที่ไอ้อรหังพุทโธมันก็สว่างออกสว่างออกสว่างออก พอสว่างออกขึ้นมาเสร็จปั๊บทีนี้พระอรหันต์จีโกงเนี่ยท่านก็เลยพูดว่า นี่เห็นไหมนี่เป็นยังไงเป็นยังไงเนี่ย ไอ้พวกเหล่านี้เนี่ยนะ ที่วิญญาณธาตุที่มันตามเราเนี่ยเพราะว่าเรายังมี เพราะเรายังมีตัวเราอยู่ จริงๆแล้วเนี่ย เราจะต้องไม่มีตัวเรา มันถึงจะไม่มี มึงเห็นหลวงพ่อไหมเนี่ยมึงเห็นหลวงพ่อไหมเนี่ยตอนนี้เนี่ย หลวงพ่อเป็นพระก็ได้เป็นโยมก็ได้เป็นคนก็ได้เป็นอะไรได้หมด อาหารของหลวงพ่อน่ะอยู่ทุกคนทุกแห่งอยู่ตรงไหนกินมันตรงนั้นไม่คิดหัวมันแล้ว พอจากนั้นเป็นต้นมาไอ้ใจที่เราเคยยึดมั่นถือมั่นที่คว่ำที่ว่าวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลาเนี่ย วัดว่ามันสว่างออกเลย พอมันสว่างออกแค่นั้นแหละก็ปรากฏขึ้นมาว่ามีข่าวนี้เนี่ย พอเรามองไปตรงไหนขึ้นมาปั๊บเนี่ยอย่างพอแต่ลุกขึ้นตอนเช้าปั๊บพอเรามามองโยมนี่เป็นกระดูกหมดเลยนะ มองโยมนี่เป็นกระดูกเลยมองผู้หญิงผู้ชายนี่แก้ผ้าหมดเลยอ่ะไม่มีเสื้อผ้าใส่อ่ะ มันมองทะลุไปถึงขนาดนั้นเนี่ย พอมันมองต้นไม้มันก็มองเห็นรากไม้ พอมันมองเห็นรากไม้มองเห็นต้นไม้มันก็มองเห็นว่าใบไอ้ตัวนี้มันออกมาก่อนใบตัวนี้มันออกมาหลัง แล้วก็เซลล์ต้นมงต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยมันวิ่งขึ้นมาเลี้ยงใบมันเลี้ยงยอดมันเลี้ยงดอกมันได้อ่ะคือมันไปมองเห็นในลักษณะอย่างนั้นเนี่ย มันไปมองเห็น จากนั้นเป็นต้นมาพระอรหันต์ที่โกงเนี่ยท่านก็เลยบอกว่า ทุกข์เพราะทุกข์เนี่ยเพราะเรายึดถือว่าอยากจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ จริงๆแล้วเนี่ยบุพกรรมภิกษุไม่เหมือนกัน อย่าไปยึดถือมันเหมือนกันนะถ้าเหมือนกันแล้วบ้าเลยนะ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย พอจากนั้นเป็นต้นมาก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ไอ้คำว่าความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย มันฟัดว่าวางไปเลย วางไปอัตโนมัติเลยนะ วางไปก็สบายเลยอีกคราวหนึ่ง ปรากฏขึ้นมาว่าไอ้วิญญาณธาตุที่มันขาเรากระทืบเราจะตายคาตีนมันเนี่ยโอ้โห อีกคราวนี้มันมาเลย มันมาขอขมาเรา มันมาขอขมาเรา มันก็บอกว่าเฮ้ยจากนี้ไปเนี่ย กูไม่มาวุ่นวายกับมึงแล้วแหละ กูมาขอขมามึงนะ ไอ้ที่กูให้มึงบ้าเนี่ย ก็เพื่อต้องการอยากให้มึงเนี่ย ร่วงรู้ถึงว่าพวกบ้าเนี่ย พวกที่เพี้ยนเนี่ย และก็พวกที่ว่ากินนอนอยู่ข้างถนนจริงๆที่มันคุยคนเดียวมันเนี่ย จริงๆแล้วมันมีโลกของมัน คือมันมี โลกอยู่โลกหนึ่งเนี่ยมันติดโลกพวกนี้เอาไว้ แล้วมันก็ชวนคุยเลย เขาเรียกว่าวิญญาณธาตุ มันมีทั้งฝ่ายบาปทั้งฝ่ายบุญ บางคนฝ่ายบุญก็เห็นเทพเห็นเทวดาเห็นสวรรค์ไป แต่ถ้าฝ่ายบาปไปเห็นแต่เปรตเห็นแต่พวกยักษ์พวกมารไป พาไปอยู่แต่ในที่ที่มันตกอับไป กูให้มึงเห็นแล้วเห็นไหมเนี่ยกูให้มึงเห็นแล้ว ว่าที่กูพามึงเดินไปเดินมาทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยไม่เป็นตาลับตานอนแล้วก็เดินแล้วก็บ่นพุมพำพุมพำออกมาเนี่ย ตอนนี้มึงรู้แล้วใช่ไหมว่า โลกพวกนี้มีจริง แล้วก็คนไม่รู้ก็บอกว่าเนี่ยไอ้คนนี้เนี่ย ไอ้คนนี้มันบ้าแต่จริงๆมันไม่ได้บ้าหรอก เพียงแต่ว่าคนดีเนี่ยไม่สามารถมองเห็น โลกวิญญาณ ที่มันมาติดใกล้คนบ้าได้ ก็เลยไปคิดว่ามันเนี่ยเป็นคนบ้า แต่แท้ที่จริงมันไม่ได้บ้า เพียงแต่แค่ว่าภพหยาบภพที่มันต่ำทรามเนี่ย เข้ามาใกล้มัน พวกเหล่านี้เขาก็เรียกว่า คนบาปนะ คนไม่ค่อยมีบุญ อาจจะมีกรรมมีเวรกันมาในอดีตชาติ แต่ตอนจากนี้ไปนะเนอะว่า กูไม่สารวนก็มึงแล้วแหละ มึงจะได้เป็นอิสระสักที พอกูมาขอขมามึง ต่อไปเนี่ยนะ มึงเอาเรื่องราวของพวกกูเนี่ยไปเล่าให้เขาฟังเลยว่า พวกบ้าก็ดีพวกนี้ก็ดีเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันมีโลกของมันมันสามารถอยู่ในโลกวิญญาณของมันได้ พอแต่เราไปเห็นอย่างนั้นขึ้นมามันก็เลยมานั่งเล่าให้เขาฟังว่าโอ้ยพวกบ้าบ้าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แท้จริงๆมันมีโลกของมัน หลวงพ่อนี่ไปผจญมาจริงๆนี่ประมาณเกือบ2 ปีเนี่ยกว่ามันจะหายนะ <laughs> ที่เขาเนี่ยรู้เลยรู้เคล็ดลับมาเลย รู้เคล็ดลับมาเลยว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเลยอรหังพุทโธเนี่ย เป็นคาถาน่าจะเป็นธรรมของพระอรหันต์ที่กงที่มาปลดล็อกให้เราอ่ะ ท่านคงจะสงสารเราไม่ให้เราบ้าต่อมั้งก็เลย ไอ้น้ำเต้าหู้ลูกเดียวเนี่ยนะ กินในยามวิกาลกินมันไปเลยกินไปกินมาฟาดมามันแจ้งไปอีก <laughs>
อาจารย์ในวันนี้ก็ขออนุญาตอีกทีหนึ่งที่ ได้สร้างตรงนี้คิดตรงนี้คิดได้ยังไงครับเป็นแรงบันดาลใจนะครับ
โอ้ คือจริงๆแล้วอันนี้นี่ คือเรื่องของเรื่องเลยที่ว่ามาสร้างตรงนี้เนี่ย คือ ช่วงนั้นหลวงพ่อเนี่ย ไปบำเพ็ญอยู่ก็ไอ้เขาเรียกว่าคุณหญิงเมืองไทย เขาเรียกว่าภูเขาเทวดาเนี่ย พอแต่หลวงพ่อบำเพ็ญอยู่ที่นั้นจนเขาเรียกว่าจบแล้วแหละจบคอร์สของเขาอยู่นะ พอจบคอร์สของเขาก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ สถานที่ตรงนั้นนี่ เขาได้มอบ เขาเรียกว่าสถานที่ภูเขาเทวดาเนี่ย หรือว่าคุนหมิงเมืองไทยเนี่ย เขามีภาษาโบราณเนี่ย ซ่อนอยู่ในเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยเขาบอกว่าพระปล่องสองพระเรือนมีทองอยู่สามเล่มเกวียน ใครค้นพบขอทานนำเน ซึ่งคุนหมิงเมืองไทยเนี่ยที่มันอยู่จังหวัดเลยอ่ะที่มันอยู่แถวๆภูกระดึงเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คำพูดเหล่านี้เนี่ยไอ้ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริง แต่มันเป็นคำพังเพยที่ชาวบ้านเขาเล่าต่อๆกันมาเนี่ย มันเป็นคำที่เขาน่าจะมีข้อมูลของเขาน่ะ ทีนี้พวกเทวดาเนี่ยก็เลยชวนหลวงพ่อเนี่ยไปบำเพ็ญอยู่กับไอ้คุนหมิงเมืองไทยเนี่ยเขาเรียกว่าแต่เขาไม่เรียกคุนหมิงเมืองไทยนะ เขาเรียกว่าภูเขาเทวดา ภูเขาเทวดา มันเป็นภูเขาที่สวยงามเนี่ยเขาเรียกภูเขาเทวดา ซึ่งถ้าในบ้านเรานี่เขาก็เรียกว่าคุนหมิงเมืองไทย อยู่จังหวัดเลยอ่ะ พอแต่หลวงพ่อเขาภูเขาหินนี่แหละ ที่นี่หลวงพ่อนี่ก็เลยไปบำเพ็ญอยู่ที่นั้นเนี่ยบำเพ็ญเสร็จปั๊บก็ปรากฏขึ้นมาว่า อยู่ๆเนี่ย ไอ้หน้าผามันดันระเบิดตูมขึ้นมาทันทีเลยไอ้ตอนนั้นกำลังนั่งฉันกาแฟอยู่ก็มองไปมองมาเนี่ยมองอยู่ท่าไหนขึ้นมาไม่รู้
นี่นิมิตครับหรือว่า
เห็นจริงๆ เห็นจริงๆ ทีนี้อยู่ๆเขานั่งฉันกาแฟไปที่นี่ก็ไปนั่งเพ่ง นั่งเพ่งเพ่งแล้วมันสนุกนะเพ่งก็ไอ้หน้าผาน่ะ พอเพ่งก็หน้าผาขึ้นมาปั๊บอยู่ๆไอ้หน้าผาอันนั้นมันระเบิดตูมขึ้นมามันดังเลยนะ พอมันดังตูมขึ้นมาอยู่ๆไอ้เขาเรียกหน้าผาเนี่ยมันเคลื่อนออก มันก็เคลื่อนวูบขึ้นมาออกมาเลย
อันนี้ไม่ใช่ นั่งฝันไม่ใช่นั่งสมาธิเห็นกระตาย
เห็นกระตาแต่ก็นั่งกินกาแฟอย่างนี้แหละ
โมทนาครับ
พอแต่มานั่งพอแต่ไอ้ประตูเมืองอ่ะมันเคลื่อนออกปุ๊บ ทีนี้คนในเมืองทิพย์เนี่ย เขาก็เลยชโยชโยชโย เขาก็เลยพูดว่า มีคน เจ้าของเขามาเปิด ตอนนี้เจ้าของเนี่ย เขามาเปิด ลายแทง พระกล่องสองพระเรือนมีทองอยู่สามเล่มเกวียนใครค้นพบขอทานนำแน่เนี่ย เจ้าของเขามาเปิดแล้ว ต่อจากนี้ทองคำสามเล่มเกวียนเนี่ย ได้เป็นของท่านแดงแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะส่งมอบ เพื่อนำไปเป็นทุนในการก่อสร้างวัดของท่านแดงเนี่ย เป็นลำดับต่อไป ก็ปรากฏขึ้นมาว่า ทีนี้เทวดาเนี่ยในเมืองน่ะนะ เขาก็เลยบอกว่าท่านแดงว่าไง พระกองสองพระเรือนมีทองอยู่สามเล่มเกวียนใครค้นพบขอทานนำเนเนี่ย คือเนี่ยต่อจากนี้เนี่ย ทางเมืองทิพย์เนี่ยเขามอบให้ท่าน แล้วจะนำไปส่งท่านถึงสถานที่ ขอให้ท่านนะจงออกจากถ้ำหุบเขากษัตริย์เถิด แล้วก็ไปอยู่ในทุ่งนาของท่าน ทุ่งนาของท่านนี้เนี่ยเดี๋ยวข้าพเจ้าเนี่ย จะยกปราสาทหินทั้งหมดเนี่ยหลายๆหลังเนี่ยไปวางเอาไว้อยู่ตรงนั้น โดยที่ว่าท่านนั้นเนี่ย ไม่ต้องมาอยู่ที่หุบเขากษัตริย์อีกแล้ว เพราะว่าหุบเขากษัตริย์นี้เนี่ย เขาจะนำเมื่อท่านได้ทรัพย์สมบัติไปแล้วหุบเขากษัตริย์เนี่ย ก็จะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว ให้ผู้คนทั้งหลายได้มาชื่นชมบุญบารมีมาชื่นชมหุบเขากษัตริย์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก่อนที่มันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยข้าพเจ้าจะให้ท่านนั้นเนี่ย เอาทรัพย์สมบัติ เขาเรียกว่าสมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ย นำไปไหว้ นำไปที่วัดของท่านก่อน เดี๋ยวพวกข้าพเจ้านั้นเนี่ยจะพากันค้นไปแล้วก็จะไปสร้างวัดให้ท่าน สถานที่ ท่านจะสร้างเนี่ยนะ ก็ทุ่งนาของท่านนั่นแหละไอ้ที่ว่าท่านเคยอยู่สมัยตอนเป็นเล็กน้อยนั่นแหละ ข้าพเจ้าจะไปสร้างให้แถวๆนั่นแหละ อันนี้ก็เลยปรากฏขึ้นมาว่า ทองคำสามเล่มเกวียนเนี่ยก็เลยมาเล่มที่หนึ่งมาเป็นรุ่นของหลวงพ่อเล่มที่สองมาเป็นรุ่นของเขาปลายจิตเล่มที่สามเป็นรุ่นของชัยวรมันที่เจ็ด ซึ่งมันสามเล่มเกวียนเนี่ย มันก็เลยถูกกำหนดว่าจะทยอยมาสร้างกันเนี่ยถึงสามชั่วอายุคน มันยาว
เบสนะครับ รถ10 ตันไปรอแล้วครับ รถ10 ตัน
ยังไม่มีคนยังไม่มีคนยัง
เอาวันนี้ยัง
ยังยังยัง
โอเควันนี้
ยัง
ไม่เป็นไรหลวงพ่อละเลยนะครับ
ก็เลยเล่าอะไรแรกที่บายให้ฟังเราเข้าใจเลยใช่ไหม
ครับเข้าใจครับ
เดี๋ยวมาฟังใหม่เดี๋ยวมาฟังใหม่หลวงพ่อเดี๋ยวมาฟังใหม่
เข้าใจแล้วว่า ปัจจัยเงินทองก็ดีอะไรก็ดีและญาติโยมที่นำมาสร้างก็ดีเนี่ย คือโครงสร้างพื้นฐานจริงๆเนี่ยมันเกิดมาจาก ภูเขาปราสาท ผากองสันผาเรือนมีทองอยู่สามเล่มเพียงใครคนพบขอทานนำแน่เนี่ย
อนุญาตอีกทีครับหลวงพ่ออยู่แถวนี้เลยครับ บ้านเกิดแถวนี้เลยครับ
อันนี้ทุ่งนาก็บ้านหลวงพ่ออยู่ตรงนี้
ครับอนุโมทนา
เมื่อสมัยตอนเป็นเด็กน้อยก็ทำนาเลี้ยงควายอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ สาธุ
เอา
บารมีท่าน
หลวง
อนุโมทนาครับ
พ่อมีธุระ
จบแค่นี้แหละ
สาธุ สาธุ